ช่วงติวรักเต็มร้อยสนับสนุนโดยยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้ค่ะ เราอยู่กับจิตแพทย์นะคะ ที่จะมาช่วยปรับสมดุลชีวิตรักให้ลงตัวค่ะ ขอต้อนรับคุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกนะคะ ส่งมาทาง Facebook ของชูรักชูรสกันค่ะ คือดิฉันอยากจะดูลักษณะของผู้ชายโรคจิตที่ชอบใช้ความรุนแรง
อา ค่ะ
ให้ออกค่ะ ว่าจะมีจุดสังเกตยังไงบ้าง เช่น ชอบทารุณทางเพศชอบใช้ความรุนแรงที่อันตรายสำหรับผู้หญิงเพราะกลัวว่าถ้าวันหนึ่งถ้าแต่งงานไปกับผู้ชายเนี่ยที่ชอบใช้ความรุนแรง
อะฮะ อื ม
จะเป็นอันตรายกับตัวเองค่ะ
อืม
แล้วก็อยากให้ผู้เชี่ยวชาญสอนนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ดูหน้าก็ไม่รู้ใจค่ะ
อา
ไม่ว่าจะสวยเก่งแค่ไหนก็ยังถูกทำร้ายกันอยู่ดี
ค่ะ
ยิ่งเจอคนมากหน้าหลายตาด้วยแล้ว ไม่รู้จะระวังตัวยังไงดีค่ะ
โอ้ค่ะแหมจริงๆแล้วต้องบอกว่าต้องแยกประเด็นนิดหนึ่งนะคะว่า
อืม
ค่ะ
ระหว่างความรุนแรงประเภทที่แบบชอบตบตีทำร้ายก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่ประเภทที่แบบมีความสุขทางเพศด้วยความรุนแรงเช่นตบตีไปแล้วก็มี
โอ้
orgasm หรือว่ามีความสุขทางเพศไป 2อันนี้2ประเด็นที่อาจจะต้องแยกออกจากกันเซ็กรุนแรงเนี่ยคือประเภทแบบ
ค่ะ อืม
sadism
อืม
นะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขามักจะ
อ๋อ
แบบ match กันได้ดีกับกลุ่มที่เป็น masochistic ทั้งหลาย
ก็คือ
ค่ะ
นะคะ
ผู้หญิงที่ชอบการโดนกระทำ
ชอบความเจ็บปวด แล้วก็มีความสุขทางเพศอะไรอย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
อืม
match กันแล้วก็บางทีเขาก็จะมีนัยยะบางอย่างที่วิ่งเข้าหากันด้วยกลไกทางธรรมชาติที่รู้ทางกันอยู่หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยถ้าเกิดไปเจอคนแบบนี้เข้าเนี่ยถือว่าโชคร้าย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา
ครับ
เป็นเรื่องของการสังเกต
อ๋อ
การรู้จักที่จะเรียกว่าเฝ้ามองว่าเอ๊ะแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตได้คือ
ครับ
โดยทั่วๆไปเวลามีความรักเนี่ยน้ำต้มผักที่ว่าหวานนั้นเนี่ยเขาจะหวานกับเรา
อืม
แต่กับคนอื่นโดยทั่วๆไปเช่นกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเขามันจะมีความห้าว
อืม ก้าวร้าว
ความก้าวร้าวความหยาบ กระเด็นกระดอนออกมาถ้าเราไม่ปล่อยให้ความรักบังตานักเราจะมองเห็นอันต่อมาก็คือในช่วงเวลาของการที่เขามีความหงุดหงิดความโมโหซึ่งคนเราเนี่ยก่อนจะตัดสินใจเป็นคู่กับใคร
ครับ
นะคะอันนี้ ค่อนข้างแนะนำเลยนะคะเราควรจะคบหากันได้นานเพียงพอที่จะเห็นช่วงเวลานั้นของเขาบ้างไม่มากก็น้อยแต่ดูคนรอบข้างด้วย
อืม
ครับ
เช่นความสัมพันธ์ของเขากับกลุ่มเพื่อนฝูงโอ้โหคนนี้ก็ไม่ถูกกันคนนั้นก็ไม่ถูกกันพ่อแม่ก็ยังไม่เอาเลย
อืม
กรณีก็ต้องนึกถึงไว้ก่อนว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างความสำเร็จในการทำงานทั้ง
อา
ค่ะ
หลายเพราะว่าโดยทั่วไปคนที่ทำงานได้ดีอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องผ่านช่วงเวลาของความสำเร็จที่ต้องควบคุมอารมณ์ของตนเองนะคะหงุดหงิดคนนั้นคนนี้ก็ต้องสามารถที่จะจัดการอารมณ์ได้พอสมควร
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะและอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากนะคะว่าสิ่งที่ทำให้คนเราขาดสติ อย่างที่คิดไม่ถึงที่สำคัญมากคือประเภทสุรา
ครับ
อืม
นะคะ เรื่องของสารเสพติดคนกลุ่มนี้เนี่ยโดยพื้นฐานเวลาอยู่ธรรมดาเขาอาจจะดูเรียบร้อยดูแยกตัวดูเก็บตัวด้วยซ้ำไปขี้อายหนักมากอะไร
ครับ
ค่ะ
ทำนองนั้น แต่ว่าพอมีสารเสพติดที่ทำให้เขาขาดการควบคุมตนปุ๊บเนี่ยตอนนี้เขาจะพลิกเป็นอีกคนหนึ่งได้ถ้าเราดูได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็ไม่ปล่อยให้เกิดความลำเอียงด้วยความรักแล้วเนี่ยแล้วก็พบว่าเขาดีพออันนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่า
ใช่
99% แล้วแหละ
อื
นะคะที่เขาจะต้องเป็นคนที่ใช้ได้เลยทีเดียวในแง่ความ
ม
ครับ
รุนแรง
พฤติกรรมแบบนี้น่าจะดูไม่ได้ยากเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดเรื่องพฤติกรรมความรุนแรง
อืม
ทางเพศ
ในเชิงเซ็กเนี่ยไอ้นี่ดูยากมากนะคุณหมอ
ใช่ค่ะคือรุนแรงเพื่อให้เกิดความสุขทางเพศนะคะกลุ่มนี้
ครับ
ถ้าจะว่ายากก็ไม่เชิงนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
มันอีกแล้วค่ะ
ดูได้ด้วยเหรอคะคุณหมอ
ดูได้ค่ะดูได้นะคะตั้งแต่ภูมิหลังอย่างเช่นบางทีเขาอาจจะผ่านชีวิตแต่งงานหรือการมีคู่มาก่อนแต่ว่าไม่ค่อยรอด
ค่ะ อืม
นะคะยกเว้นถ้าเกิดเขาเจอมาโซคิสติกที่ลงตัวกันเขาก็จะอยู่รอดปลอดภัยและไม่ควรจะมายุ่งกับเราถูกไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าเขาเคยแต่งกับคนนั้นเคยอยู่กับคนนี้แต่ละคนนี้ก็จบมาแบบหมางเมินแล้วก็เจ็บ
อืม
อืม
ปวด
อืม
นะคะบางทีอาจจะต้องเอ๊ะสงสัยนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รวมถึงเรื่องของพฤติกรรมซ่อนเร้นนะคะกลุ่มที่มีความสุขทางเพศแบบเจ็บปวดเนี่ยมักจะมีมุมส่วนตัวบางเรื่อง
อืม
นะคะอย่างเช่น สะสมแส้
อื
สะสมอะไรที่ไม่ค่อยจะให้ใครรู้ใครเห็นจะ
ม
เต็มตู้เลยที่บ้าน
มีช่วงเวลาลึกลับความสนใจในเรื่องของหนังสือหนังหา
แหม
อุปกรณ์ที่นำไปสู่ความสุขทางเพศของเขาก็จะมีความแปลกแยกบางอย่างซึ่งถ้าจริงๆแล้วสนิทสนมกันมีโอกาสศึกษากันเพียงพอมักจะมีอะไรกระเซ็นกระสายให้เรารู้
ค่ะ อืม
อืม
นะคะไม่ถึงกับดูไม่ออกซะเลยทีเดียวนิดนึงค่ะกลุ่มนี้เนี่ย มักจะมีภูมิหลังในครอบครัวที่เจ็บปวดนะคะอย่างเช่นเคยถูกทำร้ายเคยไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายทางร่างกายหรือการทำร้ายทางเพศก็แล้วแต่อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญข้อหนึ่ง
อืม ค่ะ
ของเรื่องนี้
ผู้หญิงหลายๆคนที่อาจจะแต่งงานแล้วหรือมีลูกแล้วด้วยซ้ำแล้วเจอแบบนี้
ค่ะ
ควรทำยังไงคะคุณหมอ
ค่ะหมอยังต้องให้ยืนยันเลยนะคะจะรักเขาก็รักต่อได้แต่ไม่ต้องพลีร่างกายพลีชีวิตเพื่อทนุถนอมความรักที่เจ็บปวดเช่นนี้รักกันได้แต่อยู่ด้วยกันและมีเซ็กส์กันในแบบที่เราไม่พร้อมไม่ได้ค่ะ
อืม
ก็เรียกหาอิสรภาพของตัวเองซึ่งในปัจจุบันนี้นี่มีหลายรูปแบบมากองค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ NGO ภาครัฐโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมีที่ให้คำปรึกษาอยู่มากมายคิดอะไรไม่ออกก็1323
ครับ
โทรไปเบื้องต้นแล้วบอกเล่าถามหาจุดที่เราจะไปช่วยไปขอการช่วยเหลือได้เร็วที่สุดนะคะถามต่อว่าแล้วรักษาได้ไหมได้ค่ะแต่ยากเลยทีเดียว
ครับ
อืม
หลายๆคู่เนี่ยเราก็แนะนำว่าให้คงแค่ความรู้สึกทางใจเอาไว้แต่ไม่ควรเข้าใกล้ถ้าฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุความรุนแรงนั้นเนี่ยไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตนเอง
อีกคำถามที่น่าสนใจมากคุณหมอนี่น่ารัก
ค่ะ
หนูเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 17 ปีค่ะ หนูมีปัญหาอยากจะปรึกษาคุณหมอนะคะ เวลาที่หนูช่วยตัวเองเนี่ยแม่ก็มักจะได้ยินและเข้ามาด่าตลอด หนูเคยปรึกษาเรื่องนี้กับเพื่อนๆ เพื่อนก็บอกกับหนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
แต่แม่เนี่ยกลับเห็นว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย แล้วก็ต่อว่าบอกว่าหนูเป็นเด็กไม่ดี หนูไม่สามารถช่วยตัวเองได้เลยใช่ไหมคะ
ก็เป็นที่ยอมรับกันค่ะว่าการช่วยเหลือตนเองหรือว่า masturbation เนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อืม
ถ้าเลือกคือต้องมีเงื่อนไขท่านิดนึงนะคะ
อืม
ถ้าเลือกวิธีการที่ปลอดภัย
ครับ
นะคะปลอดภัยไม่พอค่ะต้องถูกที่ถูกกาลเทศะ
อืม
แล้วก็มีความลงตัวในสิ่งแวดล้อมที่พอสมควรด้วยนะคะก็หาห้องหับหาสถานที่หาจังหวะเวลาแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการควบคุมกลไกนะคะเรื่องเสียงเรื่อง
ครับ
ภาพต่างๆที่ออกสู่สาธารณะนั้นเนี่ยก็ปิดซะให้มิดชิดนะคะก็น่าจะผ่านพ้นจุดนี้ไปได้
อืม ครับ
คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่ดู ชมเราอยู่ตรงนี้นะคะคงต้องเรียนว่าการให้ความรู้เรื่องเพศกับลูกที่ถูกต้องนั้นหมายรวมถึงการที่คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยยอมรับว่า masturbate เป็นทางออกทางเพศที่ดีงามถูกต้อง
อืม
ในกาลเทศะที่เหมาะสมนะคะและถ้าหากว่าเราไปเจอเรื่องของลูก masturbate หรือว่าลูกมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเพศเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเขาแล้วเนี่ยแล้วคุณพ่อคุณแม่มีท่าทีวิดว้ายกระตู้วูตกอกตกใจ สิ่งที่ตามมาก็คืออารมณ์นิดๆหนึ่งที่น้องเล่าให้เราฟังคือเกิดอาการประชดประชันปิดบังพ่อแม่ซะเลยคุณพ่อคุณแม่ที่ห้ามลูกว่าอย่า
ครับ
masturbate หลายคนประชดด้วยการไปมีเซ็กส์คุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่บอกว่าห้ามมีเซ็กส์เพราะไปเห็นคอนดอมก็จะประชดประชันคุณพ่อคุณแม่ด้วยการมีเซ็กส์ที่ไม่มีคอนดอมต่างหาก
อืม
ทั้งแทนที่เขาจะมีความปลอดภัยมากขึ้นได้รับความเข้าใจมากขึ้นจะกลายเป็นว่าเขาเตลิดเปิดเปิงไปจากการรับรู้ของคุณพ่อคุณแม่ต่อไปมีอะไรไม่บอกเล่า
อ๋อ
อืม
อาจจะปิดงำซ่อนเร้นแต่ไม่ได้หยุดพฤติกรรมที่คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงเลยตรงกันข้ามบอกเล่ากับเขาด้วยความเข้าใจว่าอ๋อเรื่องนี้ masturbate นะทำได้แต่หนูต้องระวังนิดนึงขณะที่หนูทำเนี่ยเสียงมันดังออกมาหนูควรจะเลือกเวลาเลือกที่ตรงนั้นตรงนี้หรือว่าเห็นคอนดอม ใจหนึ่งก็หวั่นนะลูกเห็นว่ามันเป็นเรื่องของเพศซึ่งสำหรับเด็กเนี่ยบางทีมันมีความเสี่ยงมันมีความเสียหายมันมีอันตรายแต่ขณะหนึ่งแม่ก็ภูมิใจที่ลูกรู้จากวิธีการป้องกันมันป้องกันอะไรบ้างแล้วใช้ยังไงนะถือโอกาสปรับท่าทีที่เป็นกลางพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเขาแล้วก็ทำให้เขามั่นใจว่าถ้าหากว่าควบคุมเซ็กส์ได้ปฏิเสธเซ็กส์ได้แล้วก็ใช้ masturbate แทนทำเถิดแต่ถ้าไม่ได้แล้วคิดว่าจะต้องมีเซ็กส์จริงๆโอ้โหมันแบบสุดขีดแล้วคอนดอมเป็นทางเลือกที่ต้องเกิดขึ้นร่วมกัน
ค่ะ
อืม
เสมอ
อ๋อ
นะคะสอนให้ลูกรู้จัก
คือ ค่ะ
safe sex ค่ะ
อืมค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรามากนะครับแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์คุณหมอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมของเรานะคะที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศโดยคุณหมอในวันนี้ค่ะจะได้รับหนังสือแนวคิดดีๆของคุณหนุ่มเมืองจันทร์จากสำนักพิมพ์มติชนค่ะ
ก่อนส่งคุณผู้ชมไปนอนในคืนนี้นะครับก็ขอบคุณโรงแรมเอเชียด้วยใจกลางเมืองเลยครับที่ร่วมชูรักชูรสกับเราในค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะของดิฟออชโลค่ะ รองเท้ามาดามฟลามิงโกและเครื่องประดับทอมดิกแอนด์แฮร์รี่นะคะคืนนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วมันมีหยินก็ต้องมีหยาง เวลาที่คุณรักคุณก็ต้องรักอย่างมีสติอ่ะไม่ใช่ว่าโหรักโดยไม่คิดไม่อะไรเงี้ยผลที่ตามมามันก็จะทำให้เรารู้สึกแย่ balance มันรู้จักมันแล้วก็เรียนรู้มัน